สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านครับผมอยู่ผมว่าช่องสารคามดั้มซิ่งครับผม ช่องอุ้ยดั้มซิ่งดินด่วนครับ อ่ะ คลิปนี้ก็จะพามาดูครับ รถ เอฟ ซี มาเล่นด้วยครับวันนี้ครับ มาตั้งแต่เมื่อคืนนี้ครับ มานอนบ่อด้วยครับ กับทีมงานอุ้ยสารคามดั้มซิ่งครับ โอ้เมื่อคืนหมอกแห้งเลยไหมรอรถไถเปียกเลยวะ ฮิโน่ครับ ดูมิเตอร์อะไรวะ ดูอะไรวะ อ่านไม่ออกเนาะ ห้าร้อยครับ ตัวใหม่ แล้วกันชนอย่างหล่อเลยครับ สีแดงครับ โดนใจครับ ชุดเหลือทั้งคันครับ ท่อครับ ปูปู ลุงรถเพิ่งออกครับ สวยงาม รถคอก กระทะชุบ ตัวใหม่ครับ สวยมากครับกันชนครับ แมวฮือ หืม ฮะ เอาไมโครทางหนึ่งรถเท่าเฉยเติมสินี่เลย มีบ่ไมโคร ดูชุดเลทครับด้านหน้าครับ รถคันนี้มาจากเชียงใหม่ครับ สีแดงสวยงามครับ คู่กันครับสีเขียวครับมาดูชุดแต่งด้านซ้ายครับ สวยงามครับ รถห้างเลยครับ สาขาเชียงใหม่ครับ กระบะสียังไม่ลอกเลยครับ รถใหม่ครับ รถออกมายังไม่ถึงเดือนเลยครับ โอ้เครื่อง เลียด อืม ตัวนี้ก็สวยว่ะ เลดชุดเลดชุดเลด สวยงามครับ ก็จะคล้ายๆกัน ก็จะคล้ายๆกันครับ ไม่ มาใส่บันไดอันเนี้ย ไม่ออกวัดอะไรอยู่บ่อดิน อันนี้รถล่องครับ วิ่งตามถนนดำครับ รถดำนี่รถล่อง โอ้เปียกครับมันนี้ครับหมอกแห้งแล้วมันนี้ไหม กำลัง เช็ครถเช็คลากันครับทีมงานครับ เอฟ ซี มาเล่นด้วยครับ มานอนมอน้ำครับ วันศุกร์ค่อยจะกลับ พฤหัส กำลังเช็ครถเช็คลากันครับ เติมน้ำมันหนอกมันเครื่องครับ เดี๋ยวพาเดินดู ด้านท้ายครับ รถคอครับสวย โอ้ธนสน บ้านโปร่ง ถ้าล้างออกดีๆก็จะสวยงามมากครับ เละทั้งคันเลยครับ ท่อ สามนิ้ว วิวไหมนี่
ยังไม่ได้ทำเลยครับ
ยังไม่ได้ทำเลย
ครับ
เครื่องเท่าไหร่เครื่องเท่าไหร่นี่
สองร้อยสิบ
สองร้อยสิบอืม
สองร้อยสิบสี่สูบ
อืมนี่สีสูบเหรอ
สี่สูบสองร้อยสิบ
อ่าด้านในไม่สวยเลยวะ
ยกหัวที่แรกยังตกใจแล้วสี่สูบได้ไงเนี่ย
อืม ตัวแรกจะกี่สูบ
ตอนแรกกะไว้น่าจะหกสูบนะเพราะมันมันสองร้อยสิบนี่ไง
อืม อันนี้ก็หาสูบพอดีแล้วก็คน คนอีกสูบหนึ่ง อ่าสวยงามครับด้านในครับ
งามแต่ไม่เอี่ยมเท่าไหร่
อืมอันนี้เราติดเอา หรือว่าแบบนี้เลย
<laughs> แบบนี้เลยครับมาจากโรงงานแบบนี้เลย
อื ม เบาะถุงลมใช่ไหมเนี่ย
เบาะถุงลมครับ
อืม เบาะถุงลมครับ น่าสวยงามครับรุ่นใหม่ยิ่งสวยครับ อ๋อรุ่นนี้เป็นรุ่นตัวธรรมดาใช่ไหม ไม่ใช่ไฟฟ้า
น่าจะ ไม่รู้เหมือนกันว่า
อืม
ฮีโน่ทำมากี่แบบ
อืม รุ่นธรรมดาจะเป็น มือเนี่ยแหละกระจก
ใช่ครับตัวธรรมดาน่าจะธรรมดา
แต่มันจะมี เอ่อตัวนี้เป็นธรรมดา
อีกตัวหนึ่งจะเป็นปุ่มกดแล้วอะ
ใช่ ใหม่ขึ้นมาก็จะเป็นปุ่มกดแล้ว รถออกได้กี่เดือนแล้วครับพี่
นี่เพิ่งมาวิ่งงานได้เดือนเดียวอยู่เลย
อืมเพิ่งมาวิ่งงานได้เดือนเดียวครับ
เดือนเดียวไปหมื่นเจ็ดโลแล้ว
อืมวิ่งไกลนะ นะฮะข้างในกีวีเรียบเรียบเรียนยังไง อยากกินน้ำมันขาขี้เตือกดิ สวยงามครับด้านในครับ โอ้นอนทั้งรถเลยวะบ่เก็บขิ้งเดี๋ยววะ
นอนทั้งรถเลย
อืมนี่ถุงลมครับปึ๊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 บ แต่เป็นหัวแคบสบายเลยเนาะแต่ว่าหัวแคบมันนั่นเนาะ
นี่เป็นหัวเดียวเอาหัวแคปมันจะเสียพื้นที่กระบะไปอีกนิดนึง
อืม ใช่
นี่ก็เดี๋ยวจะทำข้างเป็นเบาะนอน
อืม
ถ้าทำข้างเป็นเบาะนอนนะสบายเลยกว้างเลย
อืม ภายในครับ ไม่มีพัดลมเลยพัดลมมาช่วยด้วย สวยงามครับ ด้านในครับสีแดงถือใจอยู่ดอก เฮ้ยลักน้ำมันเท่านั้น ฮะ โอ้มีคนขโมยน้ำมันครับ เฮ้ยคาที่กี่ตรงมันท่านลางออกตัวฮะ ไฟกระพริบปะ เงยแหละพี่เราพี่เบียร์ก็ดิ อ๋อฮะสิมากินยังกินเฟี้ยงดินะ ฮะ กินเฟี้ยงดิ ว้าย อาหารเช้ากินเฟี้ยงมา แต่ก็สวยงามครับมันมีปัญญาครับ ในแค่เบิ้งกับรีวิวครับผมแต่สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับผมได้เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับฝากติดตามและคอมเมนต์เข้ามาครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ช่องสารคามดั้มซิ่งด้วยครับผม บ๊ายบายครับสวัสดีครับ